ป๊าดพี่น้องเบิ่ง เบิ่งหม่องนอน นี่แหล้วนอนจั่งซี้แหล้ว เบียร์นอนไส โอ้เบียร์นอนนี่บ่
ได้ยินแต่เสียงผู้เดียวได้
โอ้ยมันนอกไปตื่นเต้นแม่
ไอ้เกียว
อุ้ยมันตื่นเต้น
สรุปขึ้นได้ป่ะบ่เนี่ย สรุปขึ้นได้ไป
ได้แล้ว
โอ้ อยู่รุ่นน้ำเพิ่นจนแล้ว
อุ้ยมันแม่
สุดยอดนี่เลยสุดยอดได้ยินแต่เสียงผู้ใดวะ
นอนกันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะ ดีตัวนี้มันมีโดมให้นอน ไปไหนลูก นี่เพิ่นเอิ้นตลาดมารวย ตลาดน้อยๆนึกว่าตลาดใหญ่ๆสงสัยเป็นตลาดเปิดใหม่พี่น้อง นะคะ จะเปิดใหม่บ่หรือจั่งใดพี่น้อง โคราชนะคะ แหม มีส่ำนี่ล่ะค่ะ ตลาดมารวยอำเภอเมืองโคราชพี่น้อง อำเภอเมืองนครราชสีมา โคราชเท่านั้นล่ะ โอ้เด็กน้อยสมพ่อเด็กน้อยมันย่างมาพี่ ผลไม้เขามาขายผลไม้นี่เอง เอ้ามันตื่นเลยเหรอตัวนี้ ว่ามันสิลุกบ่ได้มันลุกได้อยู่ตัวนี้พี่น้อง เอ้ยจ่อยจ่อยเอาเก่าบ่เนี่ยมันบ่ลุกบ่ย่ออะไร ขึ้นได้แล้วรถพี่น้องติดลมต้องโดน รถบัสติดลม ไปเบิ่งห้อยพี่น้อง เบิ่งห้อยรถบัส
เอาไงเอาไงนี่
ป้ามันลงเลิกอยู่เด้เนาะอ้ายเนาะ อ๋อค่ะพี่น้อง พี่ๆคอนวอยกำลังเริ่มตั้งเวทีแล้วค่ะนี่ นี่ ตั้งเวทีแล้ว ลงรถมาก็กินเลยเนาะ ถ้าโดนเนาะ เพิ่นอาบไสเกาะเพิ่นว่า
เนี่ยคือว่านี่เราเป็นต้นไม้ใหญ่
เด้ต้นไม้ มันเป็นห้องอาบบ่
ไอ้บ่แม่นเป็นหม้องอาบมันเป็นหม้องให้ยืนอาบน้ำเลย ไอ้แบบ น่ากลัว กลับมาแล้วค่อยมากินผลไม้ไปอาบน้ำก่อน
บ่เห็นมีอิหยังมีแต่บักม่วงผลไม้ก็ได้ โอ้ มื้อนี้มีรถห้องน้ำสามห้อง บ่แม่นสามคัน พ่อหวัดดีค่ะ มีรถห้องน้ำสามคันมื้อนี้พี่น้อง สบายละมื้อนี้รถห้องน้ำ ใกล้ยังคะ
พ่อซื้อรถบ่ วันเสาร์นู่น
วันเสาร์ฮื้อ
เออ
เสาร์ฮื้อรถแล้วบ่จ้ะ
อีกประมาณ10 วัน ไม่เกินวันศุกร์เสาร์เขาบอก
ไม่เกินศุกร์เสาร์
ไปดูเมื่อกี้เข้าเตาอบอยู่เขาอบหอยอย่าง
โอ้ เพิ่นอบให้บ่จ้ะ
พออบเสร็จแล้วก็ทำสีทำนู่นแล้วก็จะเคลียร์ข้างในที่เป็นเศษกระจกเขาบอก
จ้ะที่มันเป็นเศษหน่อย
หลายวัน ก็เลยว่าตามสบายครับ
ไปเบิ่งมาว่าหั้นบ่จ้ะพ่อโอ้
แมน
พ่อไปเบิ่งรถมาแล้ว
พี่ชายไปรับมา
สุดยอด ใกล้แล้วค่ะพี่น้อง
ใกล้จะได้ ขี่แล้ว
ไปนำรถอ้ายเอกก็ได้คลิปหลายคือกัน
ไป เอ้ยว่าได้คลิปดอกพวกเขาคำ
<laughs> เข้าค่ำบ่คะ
เอาไป
อันนี้พ่อมานำไผจ้ะ
ใกล้เบียร์
อ๋อ มานำน้องเบียร์
หอมหอม
ของอิหยังจ้ะ อื้อหือ
เขาส่งมาจากนิวยอร์ก ดมดู
หอมอีหลีจ้ะ หอมหอมพี่น้อง
อุ้ยฉีดนิดเดียวไหม
อาบน้ำไสนี่ อาบมาแล้วบ่
บอกก็อยู่ไป
กำลังสิไป
อยู่ที่พัฒการ
ไม่ใช่จ้ะ เป็นหยังจ้ะพ่อ
รถทัวร์ลง
ลงเรื่องหยังจ้ะ
จัก เลิศค่ะเนาะ
ทัวร์ลงเรื่องหยังลูก บักหลาทัวร์ลงเรื่องหยังลูก ทัวร์ลงบักหลาเรื่องหยัง
ไปเบิ่งสองอังเปาเขาว่า
ฮะ ต้องไปเบิ่งช่อง
เขาทักมาบอกคอยเต้บอกคอยเด้อ นู่นนี่นั่นนี่โอ้
ต้องไปเบิ่งช่องอั่งเปาบ่จ้ะ หมายถึงทัวร์ลงอยู่ช่องอั่งเปาบ่จ้ะ
ทำดู
เออ
บ่โอ้โหด้วยนะครับ
เป็นหยังบักหลา
โอ๊ย
ลงเรื่องหยังแหน่เว้าสู่ฟังดู
บ่รู้คือกันครับ มันหลายเรื่อง
บ่รู้เดี๋ยวสิไปเบิ่งช่องอั่งเปาสิมาจ่มให้มันพี่ คนดังแม่นจ้ะคนดังก็ต้องมีดราม่าธรรมดาพี่ชายสวัสดีค่ะพี่สาวมาไหมคะ ไม่ได้มา ไปค่ะ เจ๊ค่ะ
ฮัลโหล
หมูกระทะ
จังเหรอ 2,000นะหมูกระทะ
เห็นว่าแล้วว่าจับจะเคือ แมลงทอด ตลาดของกิน เป็นตลาดของกิน
หนูตื่นขึ้นมาใช่ไหมหนูยังไม่ลุกหนูกับมือตามมาขึ้นยูโรขึ้นไปยูโรไปจับตื่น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 เดี๋ยวนี้ตื่นตื่น หนูเลยเนี่ยลุกขึ้นมาหนู
เป็นตลาดของกินเด้อเนาะ บ่แม่นบ่ได้มีพวกเสื้อผงเสื้อผ้าอิหยังเป็นตลาดของกินคักๆนี่
ตลาดของกิน
นั่งก่อนลูกนั่งก่อนลูก
จ้า
อร่อยอร่อยลูก
จ้า
เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะคะคุณแม่ เดี๋ยวจะกลับมากินอีก
อือฮึแซ่บบ่เนาะ คือจั่งนั่งกินอยู่เทิงเรือบ่เนาะ <laughs> ไปอาบน้ำค่ะพี่น้องย่างไปอาบน้ำพู้นปั๊มปตท.ได้อาบน้ำปั๊มปตท.อีกแล้วมื้อนี้ <laughs> พ้อกันอยู่ตลาดมารวยค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเนาะจ้า